โอเค
นารูโตะชิปปุเดน
YouTube มาแล้ว YouTube มาแล้วนะคะ
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะทำการ ฉีดโบท็อกต่อนะครับวันนี้ก็อยู่กับคุณเอลซี่นะฮะภรรยาคุณตั๊กนั่นเองนะครับ วันนี้คุณเอลซี่กังวลเรื่องของริ้วรอยบริเวณยิ้มยิ้ม รอบดวงตาเลิกหน้าผากฮะ รอยย่นหน้าผากขมวดคิ้วรอยขมวดคิ้วเดี๋ยวใช้โบท็อกช่วยแต่ไม่เพียงแค่นั้นนะฮะการฉีดโบท็อกถ้าให้ดีเราต้องทำการฉีดปรับด้วยหมายความว่าปรับสมดุลของใบหน้าเพราะว่าหน้าแต่ละคนเนี่ยกล้ามเนื้อไม่เหมือนกันเราต้องทำการฉีดให้เหมาะกับกล้ามเนื้อของคนคนนั้นอย่างเช่นยกตัวอย่าง จะเห็นว่าเวลายิ้ม เปลือกตาข้างเนี้ยเวลายิ้มจะเห็นว่าเนื้อตาเยอะกว่าฝั่งนู้นเราต้องฉีดเพื่อคลายยกให้มากกว่า นอกจากนี้นะเลิกคิ้วครับ จะเห็นว่าเวลาคิ้วดูทรงคิ้วนะ ข้างเนี้ยจะหัวคิ้วปักลงแต่ว่าหางคิ้วจะชี้ขึ้นเนื่องจากว่าพอตรงนี้มันปักลงเนี่ยร่างกายพยายามจะ compensate โดยการดึง ตรงนี้ทำให้โก่งขึ้นเดี๋ยวเราใช้โบท็อกในการปรับ balance เพื่อให้สองข้างเนี่ยดูใกล้เคียงกันแล้วทำให้คิ้วดูไม่เลิกโก่งจนเกินไปนะครับ อันนี้คือเราใช้โบท็อกปรับ นอกจากนี้
มันจบเองนะคะ
ฮะ ไปโดนมาหรือเปล่า
ไม่โดน
หรอ อัดต่อตกลง
บอกว่าเรากำลังไลฟ์อยู่บนอุปกรณ์อื่นอยู่
อ๋อ
เครื่องนี้อะไรอยู่
อ๋อไม่ลืมผิด
เมื่อกี้เข้ามาเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วต่ออะไรบนนี้ <laughs> อันนี้
งั้นเอาอันนี้เป็นไอจีนะ
ครับผมต่อ ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> งง สรุปเดี๋ยวเราจะทำการฉีดโบท็อกช่วยเรื่องริ้วรอยรอบดวงตาหัวคิ้วหน้าผากรวมทั้งเดี๋ยวจะปรับ balance สองข้างให้ดูใกล้เคียงกันเนื่องจาก ตาข้างนี้เนื้อตาเยอะกว่าเราจะปรับให้ยกกว่าแต่ว่าหัวคิ้วข้างนี้ปรับต่ำลงมานะฮะเดี๋ยวจะปรับให้สองข้างใกล้เคียงกันอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ของคุณเอลซี่บอกว่ามีคนทักนะฮะว่ามีริ้วรอยบริเวณแก้ม นะฮะตรงนี้เราเรียกว่า accordion line ก็คือเหมือนเครื่องดนตรี accordion นะฮะ อันนี้คือเกิดจากหนึ่งผิวอาจจะมีความเสื่อมของคอลลาเจนระดับหนึ่งบวกกับมีกล้ามเนื้อที่ช่วยดึง เริ่มต้นแนะนำเราใช้โบท็อกช่วยลดการดึงตรงนี้ก่อนจะทำให้ตรงเส้นตรงนี้ดีขึ้นด้วยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ประกอบกันเดี๋ยวลอง E นะฮะ E อันนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะมีเอ็นกล้ามเนื้อซึ่งจะดึงมัดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เกิดรอยตรงนี้บวกกับจะดึงให้หน้าเราตก ดังนั้นถ้าเราใช้โบท็อกคลายนะฮะฝั่งนี้เหมือนกัน เห็นไหม E เนี่ย มีกล้ามเนื้อตรงนี้ดึงให้หน้าเราตกนะฮะเห็นไหมเห็นเอ็นตรงนี้ เดี๋ยวจะคลายตรงนี้จะมีผลทำให้หน้าพยุงยกขึ้นด้วยเนื่องจากว่าแรงดึงลงจะน้อยลงหน้าก็จะนนยกขึ้นนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาฉีดโบท็อกกันต่อเลยอ่ะ
เพิ่มตากล้องด้วย
<laughs> นอนพิงเลยครับ ประคบเย็นอันนี้คุณเอลซี่ไม่ได้ใช้ยาชานะฮะเดี๋ยวประคบเย็นแล้วก็ฉีดได้เลย ระหว่างนี้ใครมีข้อสงสัยสอบถามได้แต่ถ้าเกิดทาง TikTok กับ YouTube อาจจะไม่เห็นเข็มนะฮะ ยิ้ม คลาย ใครมีข้อสงสัยสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเราฉีดตรงนี้ไปด้วยกันเลยสลับกันไป มีข้อสงสัยสอบถามได้เลยนะครับ
เขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานขนาดไหน
เอ๊ะแต่ดูแล้วน่าจะอยู่นานกว่าสามีเขานะฮะเนี่ย ตรงนี้ ไม่เห็นเข็มนะเห็นป่ะ อันนี้อะไรอ๋อนี่ไอ้อันนี้อ๋อโอเค มาตรงนี้ เดี๋ยวจะพยายามฉีดให้เปิดตาตรงนั้นขึ้น เวลายิ้มตาจะไม่ได้บีบลงมาทำให้เนื้อตาเนี่ยโดนดึงขึ้นจะได้ไม่เบิกตาได้ดูไม่ตก ยิ้ม คลาย
FC พี่ตั๊กบอกว่าพี่ผู้หญิงคนนี้คนที่ไล่พี่ตั๊กออกจากบ้านใช่ไหมครับ
ไม่มีใครไล่เขาเขาออกเองค่ะ
ก็ <laughs> ตรงนี้ พิงไปเลย lean back โอเค
วันนี้คนช่วยหมดแล้วนะคะ
ยังไม่หมดยังมีคุณเดี๋ยวจะมีไลฟ์คุณอะไรนะคุณปุ๊กลุก
คุณปุ๊กลุกค่ะ
ฮะ
อันนี้จะมีเดี๋ยวมีคุณปุ๊กลุกอีกท่านหนึ่ง
เอามาหางตาก่อน ประคบหางตานะ
FC FC พี่ตั๊กหนูก็อยากถ่ายส่งไปให้สามีหนูดูเหมือนกันนะ สามีหนูชอบพี่มากเลยอ่ะ
เอาพี่มีผัวแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวให้พี่เซฟ เซลฟี่เหรอ เอาเซลฟี่เหรอ
ยิ้มคลาย
โอเค
มาตรงนี้ ตรงนี้
อีกรูปนะคะ อุ๊ยพี่ตั๊กอย่าหลับตาสิ
หางตาต่อ สามารถจะสอบถามได้นะครับ มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ อ่านได้เลยนะ ถ้าเขาคำถามมานะ ยกเว้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอันนั้นนะพูดไม่ได้ เรื่องนั้นนะ <laughs> รู้ใช่ไหม
คุณหนิงบอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอดู
สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ โอเค เลิกคิ้วครับ ตรงนี้ตรงกลางก่อน เลิกคิ้ว
เลิก
คลาย เลิกคิ้ว คลาย ตรงนี้
มีคนถามว่าเจ็บไหมคะ
ก็มีรู้สึกนะแต่ว่ามัน ไม่เจ็บมากค่ะ
ครับ ของคุณเอลซี่ไม่ได้ใช้ยาชาด้วยนะครับ
รู้สึกมัน
ไม่ได้แปะยาชานะ เลิกหน้าผาก คลาย
ถ้าเกิดว่าสามีนอกใจจะเจ็บไหมครับ
สามีที่ไหน
<laughs> สามีที่ไหนอะ ในฝั่งนู้นฝั่งนู้น เลิกคิ้ว
FC เขาถามว่าเดือนนี้คุณหมอมีบรรยายสอนแพทย์กับบรรยายอื่นๆไหมคะ
ตรงนี้ มีครับ มีเดือนไหนที่ไม่มีเนี่ย <laughs> มีเดือนเอาบอกว่าต้องบอกว่าเดือนละกี่
เดือนไหนต้องถามว่าเดือนไหนไม่มี
ถามว่าต้องถามว่าวันนี้หรือว่าอาทิตย์นี้ดีกว่า เรียกว่าจะมีทุกอาทิตย์นะครับ เลิกคิ้ว คลาย เลิกคิ้ว คลาย ตรงนี้
สอบถามนะคะ
เนี่ยพูดไม่ได้ อันนั้นพูดไม่ได้
ปัดขวา add ไลน์รัฐภูมิได้เลยเนาะหน้า
ให้ พูดคำว่าไม่นั้นไม่ได้ให้กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ด้านบนนะฮะ
ไม่ได้ใช่ไหม ปัด
TikTok ไม่ให้ตอบอย่างนี้นะครับ แต่เลยบอกว่าให้กดลิงก์ตรงข้างบนเลิกหน้าผาก
ปัดขวาจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย
คลาย
ปัดขวาจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ
ด้านบนของโปรไฟล์จะมีลิงก์อยู่นะครับ เข้าไปลิงก์นั้นเลยฮะ จะมีแอดมินให้คำตอบอยู่ เลิกคิ้วฮะ
พักนี้คุณเอลซี่สวยมากค่ะ
คลาย เลิกคิ้วฮะ เลิกคิ้วฮะ คลายฮะ โอเค เลิกคิ้วฮะ
ตัวจริงสวยมาก
โอเค ไปฝั่งโน้นครับ ตอนนี้ทำการปรับ balance คิ้วสองข้างด้วยนะครับ ที่มันไม่เท่ากัน เห็นว่าการฉีดของโบท็อกเราเนี่ยจะค่อนข้างละเอียด เราจะดูเป็นกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลย ยิ้ม คลาย ยิ้ม คลายโอเคเดี๋ยวมาทางนี้ก่อน ตรงคอก่อน ตอนนี้ถึงขั้นตอนฉีดคลายกล้ามเนื้อที่ดึงให้หน้าเราตกนะฮะจะส่งผลให้หน้ายกพยุงขึ้น ลอง E E คลาย E คลาย มีคำถามสอบถามได้นะครับใครที่มาใหม่ ยังไม่เคยติดตามกันก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดถูกใจนะกดแชร์ด้วย
ใครใจดีส่งของขวัญให้คุณหมอได้นะคะ
ได้เลยครับรักมากเลยฮะส่งมาเนี่ย แต่เอาไปทำอะไรได้ยังไม่รู้เลย
FC ส่งเป็นของขวัญมาให้คุณหมอได้นะคะ
แบตหมดแบตโลแบตเตอรี่ค่ะอาจารย์
แป๊บเดียว ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
นี่มีคนส่ง หมีแพนด้ามาให้อาจารย์ด้วย
ขอบคุณมากครับ หมาแพนดี้อ่ะ ตัวนี้ ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวลองอีทีนึงอีคลาย
ต้องไปปรึกษาตอนฉีดนี้ไหม
อะไรฉีดตรงหนังคอ
เดี๋ยวตรงนี้ ลดเส้นตรงนั้น
ผมเลือดฉีดตรงหนังคอแล้วเมีย หน้าเราไปไกล
ตรงนี้แสบๆนิดนึงไปตรงคอฝั่งนู้น คอฝั่งนู้น อันนี้เป็นฉีดตรงคอเพื่อให้หน้ายกนะฮะ ลองอี คลาย E คลาย E ตรงนั้น E คลาย E คลาย มาตรงนี้ เหลือใต้ตายิ้ม ประคบใต้ตาหน่อย อันนี้เหลือสุดท้ายนะฮะคือบริเวณใต้ตานะครับ ยิ้ม คลาย ยิ้ม คลาย เจ็บนิดนึง ยิ้ม คลาย ฝั่งโน้นนะ เกือบไป เกือบดับ ยิ้ม โอเค หางตาฝั่งนู้น
โอ้ตายตา
หางตาไม่เจ็บไม่เจ็บ ได้ตาเสร็จแล้ว อันนี้ไม่เจ็บเดี๋ยวเสกคาถาให้ไม่เจ็บ นี่ไงเห็นไหมคาถานินจา เดี๋ยวนี้เป็นนินจาต้องเสกคาถานินจานะ เรียบร้อย เสร็จแล้วรวดเร็วมากนะครับ ดูรวดเร็วแต่ว่าเราเห็นไหมว่าเราฉีดอย่างละเอียด เมื่อกี้ตรงนี้ฉีดยัง
เห็นรู้ไหมเห็นรู้ไหม
ไม่ได้ฉีดหัวคิ้วเอามาหัวคิ้วประคบเย็นหัวคิ้วหน่อย
ได้ค่ะ
ยังไม่มีรู้เหรอ
ยังค่ะ
ยัง อย่างนี้สุดท้ายจริงๆหัวคิ้ว
ใส่ได้นะคะ
โอเคขมวดคิ้ว คลาย เจ็บนิดนึง อันนี้เข็มสุดท้ายจริงๆ โอเค ดัน เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเสร็จแล้วก็จะยุติการไลฟ์สำหรับไลฟ์นี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวอีกพักหนึ่งเดี๋ยวมาพบกับไลฟ์นะครับเจอกับคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับ งั้นก็เดี๋ยวนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะอีกแป๊บเดียวนะครับก็จะมาคุยกับคุณปุ๊กลุกกันต่อนะครับเราพบกันครับ โอเค